จตุพรจับตาชูวิทย์ แฉรอบสอง เชื่อเศรษฐาจบแน่ ปิดฉากว่าที่นายก วันที่ 14 สิงหาคม นายจตุพร พรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ออกมาไลฟ์ในรายการประเทศไทยต้องมาก่อน มีข้อความว่า บ้านเมืองในช่วงนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นจุดชี้ขาดทั้งหมด มั่นใจว่านายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เป็นนายก และนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ นัดแถลงยกสองในวันนี้ คาดว่าเป็นการปิดฉากนายกของนายเศรษฐาอย่างสมบูรณ์แบบ สถานการณ์ของบ้านเมืองขณะนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องหรือไม่รับก็ตาม สภาย่อมรู้จะเดินไปอย่างไร นายจตุพรบอกว่าทางการเมืองของเพื่อไทยที่เดินมาถึงจุดนี้ เห็นความเสื่อมที่เดินมารวดเร็วหรือไม่ หากใครคิดว่าจะกอบกู้พลิกฟื้นความนิยมกลับมาด้วยนโยบายต่างๆ ก็อาจจะคิดผิด เพราะคนไม่ฟัง เนื่องจากนโยบายไม่สามารถมาหักล้างจุดยืนทางการเมืองได้ และการตระบัดสัตย์ก็เป็นเรื่องของจุดยืนทางการเมือง อย่ามาบอกว่ากลืนเลือด ซึ่งเป็นความเจ็บปวดของตัวเองที่จะเป็นรัฐบาล หรือได้เป็นรัฐมนตรีอย่างนั้นหรือ มันคือการกลืนเลือดแบบนี้ด้วยหรือ ไม่แตกต่างจากการอ้างว่าเสียสละเพื่อจะได้เป็นนายกเป็นรัฐบาล เสื้อแดงเสมือนเสื้อเกราะให้กับเพื่อไทยมาตลอด ที่ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามทำลายเพื่อไทยไม่ได้เพราะเสื้อแดงออกมารบแทน แตกต่างจากบรรดานายแบกและนางแบกทั้งหลายที่เที่ยวลำเลิกบุญคุณคนเสื้อแดงกับบัตร 30 บาทรักษาทุกโรค ทั้งที่เป็นเงินจากภาษีประชาชนที่นำมาอุดหนุน ไม่ใช่เงินของนักการเมืองคนใดควักมาจ่าย เมื่อเสื้อเกราะถูกทำลายแล้วเพื่อไทยจะไม่มีอะไรมาต่อรองมาต่อสู้ เมื่อกล่าวถึงอุ๊งอิ๊งเดินทางไปพบทักษิณผู้เป็นพ่อ ขณะนี้ทักษิณอาจไม่มีความชัดเจนว่าจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก เพราะคงไม่แน่ใจเสียงจะโหวตให้ว่าไม่ใช่ให้เพราะรัก แต่ต้องการดันให้ชิบหาย ดังนั้นความอยากเป็นนายกอาจทำให้ครอบครัวมีอันเป็นไป และต้องออกนอกประเทศไปเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ จึงต้องคิดหนักกับกระแสไม่เอานายเศรษฐาและเรียกหาอุ๊งอิ๊งมากขึ้น นายจตุพรกล่าวว่าคนที่อยู่ในไทยก็ย่อมรู้ดี อุ๊งอิ๊งมีคุณสมบัติต้องห้ามหลายอย่าง มีแรงต้านจากประชาชน ดังนั้นการโหวตให้อุ๊งอิ๊งอาจไม่แน่ใจว่าจะได้บริหารประเทศราบรื่น หรือจะอยู่ได้สักกี่วัน ประกอบกับมีการเผาเสื้อแดงลามไปต่างจังหวัดมากขึ้น ขณะที่พวกนางแบกก็ไม่เคยร่วมชุมนุม กลับดูแคลน ท้าทายให้เผาบัตร 30 บาทรักษาทุกโรคด้วย รวมทั้งคาดว่าการโหวตนายกเพื่อไทยไม่ได้ง่ายอย่างที่แสดงออกมาว่าไม่โหวตนายเศรษฐา แต่เทเสียงให้กับอุ๊งอิ๊งเป็นนายก ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นการล่อให้อุ๊งอิ๊งเดินไปติดกับดักแล้วก็ถูกจัดการ ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายนั้นจะกล้าหรือไม่ บทเรียนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกเพื่อไทยก็มีให้เห็น เพราะช่วงสุดท้ายไม่มีข้าราชการเหลือเป็นพวกเลย จึงถูกตีแตก และพลเอกประยุทธ์ก็นำทหารเข้ายึดอำนาจ